เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้พอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมาสามปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่อมันว่ามีพ่องพ่องเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้มันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดนาลูกคำหนูชอบขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำมี
โอ้ ขอลูกหมีไปคนนะ ตัวนั้นไงที่อยู่เชียงใหม่ขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทุกวันที่ชื่อช่วยช่วย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้มีไม่สบายมีไม่สบายเลยไม่อาบน้ำจากคนสะอาดจากคนสะอาดกลายเป็นเหมือกดำใครๆก็ค้ำใครๆก็ค้ำถ้าว่าเห็นมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้พวกสัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์ทั้งหลายที่ได้ดมกินมีช่วยไปกินมีช่วยไปลอยตามลมมาแมวขึ้นคมแบบไก่ดอมตมครอบครัวเห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง
ลุงก็เคยเห็นเหมือนกันหลานเอ้ยแต่เป็นหมีของกิ๊กลุงที่ชื่อยายเมียนหมีแก่ๆคงไม่ใช่หมีที่หลานกำลังตามหาอยู่ตอนนี้นะหลานเอ้ย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้เพื่อนบ้านมากมายเพื่อนบ้านมากมายชอบมาแล่มีมายืนริมรั้วมายืนริมรั้วข้างต้นดีปลีต่างชมว่ามีต่างชมว่ามีหนูนาแล่เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้บางคนมักง่ายมันชอบเอาไม้มาทิมมีมีตกตกใจพอโดนทำลายอยู่หลายที่เอามือลูบมีเอามือลูบมีกลัวน้อยใจ
โอ้ผู้ใดใจร้ายเอาไม้มาทิ่มหมีน่าสงสารจังเลย
ตัวนั้นมาเลยหนองเกี้ยวที่ถูกยิงตายที่ควรไปถึงวันก่อนนั้น
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้ตอนนี้มันหายตอนนี้มันห ยไปจากบ้านพ่อก็ไปตามแม่ก็ไปห้าโยตังนานหัวใจหล่นล้านกันแม่ทางบ้านสงสารมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้กระวนกระวายกระวนกระวายเพราะคิดถึงมีถ้าใครได้เจอถ้าใครได้พบพามาคืนที่จากคนรักมีจากคนรักมีสุดหัวใจ เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมัง
หลานเอ้ยขอลุงก่อนขอลุงลูกหมีด้วยสักคนนะ <laughs>